ปีนี้ไฮไลท์ของถนนข้าวสารนะคะสงกรานต์ในปีนี้เราจัดเต็มแค่ไหนคะคุณสง่า
ก็จริงๆก็ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะครับ
อ๋
ฮะ
แล้วก็แต่ว่าวันนี้เราพยายามนำซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลพยายามจะ
อ อืม
ชูนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีรถแห่ที่ต่างจังหวัดของเราค่อนข้างรู้จักอยู่แล้ว
โอ
อือหื
แต่
้
อ
คนกรุงเทพคนต่างชาติจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอารถแห่ของต่างจังหวัดนี่แหละ มาสร้างสีสันบนถนนข้าวสาร
อ
ฮะ
นะครับแล้วก็
ื มค่ะ
มาให้คนนักท่องเที่ยวได้เห็นว่าไอ้รถแห่นี่มันดัดแปลงออกมาเป็นทั้งเวที เป็นทั้งที่เล่นน้ำได้
อืม
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสร้างเรื่องของกิจกรรมนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยตัวรถแห่เนี่ยก็จะอยู่บริเวณโดยรอบ
ค่ะ
จะไม่เข้าบนถนนข้าวสาร
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้กิจกรรมนี้มันถูกกระจายออกไป
ฮะ
ค่ะ
นะครับ วันนี้ สงกรานต์ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ข้าวสารละ
ค่ะ
มันเป็นเขตพระนครเลย
โอ
ค่ะอ๋อ
นะค้รับ และปีนี้เนี่ยมันไฮไลท์คือททท.ก็มาร่วมจัด
โอ
ในส่วนของททท.
้ ค่ะ
จะมี
ฮะ
กิจกรรมของททท.ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 16 นะครับ
อืมอืม
ฮะ
ค่ะ
โดยไฮไลท์หลักๆเนี่ยจะเป็น 11
ค่ะ
12 ก็จะมีการปิดถนนราชดำเนินนะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับไปจนถึงสนามหลวง
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งฝั่งที่จะ ออกนอกเมือง
ค่ะ
ฮะ
นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีตั้งอัศจรรย์นะครับ เพื่อให้คนเนี่ยมาดูพาเหรด นะครับ ที่ทางททท.เนี่ยได้เตรียมไว้
อืม
นะครับซึ่งททท.คาดว่าต่อวัน
ฮะ
น่าจะมีประมาณเป็นแสนคน
โอ
โอ้โฮค่ะ
นะค้รับ และแสนคนตรงนี้เนี่ยมันก็จะกระจายเข้าไปบนถนนข้าวสารด้วย
ฮะ
ค่ะ
ในวันที่ 11 12 นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องที่สนามหลวงนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับ ส่วน
อืม
ในส่วนของข้าวสารเองเนี่ย เราจะเล่นน้ำตั้งแต่วันที่ 13 14 15 3 วัน
อ๋อ13ถึง
อ๋อ 13
ยัง
15
14 15
ใช่ 3 วันเหมือนเดิม
ค่ะ
ฮะ
นะครับ แต่จริงๆนโยบาย รัฐบาลต้องการให้เล่นหลายวัน แต่เราทำไม่ได้เนื่องจากว่ามันมีผู้ค้าขาย
อ๋อ
นะครับพวกแผงลอยเอ่ยอะไรเอ่ยเขาต้องปิดร้าน3วัน
อ๋อ
ฮะ
เพื่อให้เราเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ
ให้เล่นน้ำ
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้น แผงลอยต่างๆ ประมาณสัก300ชีวิตก็ต้องกลับมาค้าขายเหมือนเดิม
อ
อ๋อทีนี้
ืม
ครับผม
13 14 15เริ่มเล่นน้ำเนี่ยเป้งยกแรกเริ่มกี่โมงครับ
ก็ไฮไลท์น่าจะอยู่เย็นๆนะ แต่ว่าเริ่มเล่นก็ตั้งแต่เที่ยงเลย ส่วนใหญ่ก็จะเที่ยงก็จะเริ่มคนเริ่มมากันละ
อ๋อ ฮะ
ค่ะ
ฝรั่งเขาเริ่มเดินกันตั้งแต่เที่ยงแล้วฮะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะไปจบที่ประมาณสัก
อ๋อ
สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม
อ๋อ
นะครับ ก็จะมีการ ปิดถนนละนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับเพื่อเคลียร์คนออก
อ๋
อืม
นะครับ
อค่ะ
แล้วก็ค่อยปล่อยให้เข้ามาใหม่
ล้าง
เพื่อให้กลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ กลับมาเดินเล่นโดยที่ไม่เปียกน้ำอันนี้คือใน
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนของถนนข้าวสาร
ครับทีนี้ในถนนเวลาเราเล่นเนี่ยสมมติว่าถ้าเราเข้าจากทางถนน อีกด้านหนึ่งอะฮะ
ตรงเข้าทางฝั่งวัชนะ
ครับ
เข้าทางฝั่งวัชนะสงคราม
สงครามใช่ไหมคะ หรือว่าเข้าทางฝั่งตรงแยกคอกวัวคะ
ครับ ใช่คืออย่างนี้ฮะปีนี้เนี่ยกทม มีเรียกประชุม นะครับโดยท่านรองผู้ว่าสานนท์
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็มี เน้นหลักๆก็คือเรื่องของความปลอดภัย
อ่
ค่ะ
นะครับ
า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถนนข้าวสารเองเนี่ยจะมีตั้งจุดเขาเรียกว่าจุดทางออกชัดเจนว่ามีทางออกที่ไหนบ้างบนถนน
ค่ะ
400 เมตรนะ
ฮะ
ค่ะ
ครับมีตั้งกล้องที่เป็น AI
ค่ะ
นี่ฮะที่สามารถจับหน้าตาได้เลย
ฮะ
นะครับทางเจ้าหน้าที่สามารถโหลดผู้ต้องสงสัยพวกที่ชอบื
อืม อ ม
เคยมีประวัติ ล้วงกระป๋องล้วงกระเป๋าอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
ฮะ
วิ่งราวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถโหลดเข้าไปในโปรแกรมแล้วไอ้ตัวกล้องนี่มันสามารถจับ หน้าตาได้เลยว่าคนนี้เข้ามาในพื้นที่
อ
อื
ื
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทางกทมเองเนี่ยพยายามที่จะเน้นนะครับว่าเรื่องของความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง
ม อืม
นะครับแล้วทางกทมเองก็ไม่อยากให้เกิดปัญหา แออัดเหมือนปีที่แล้วที่คนแน่นมากแล้วแบบหายใจแทบไม่ออก
อืม อืม อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการคุมเรื่องของกำลังเรื่องของคน
ใช่ ค่ะ
ที่จะเข้ามาบริเวณถนนข้าวสาร
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะมันคือทุกคนมันเล่นบริเวณรอบบริเวณโดยรอบแต่แน่นอนทุกคนต้องเข้าถนนข้าวสาร
ค่ะ อืม
ฮะ
สัก 10 นาที20
อืม
นาทีทุกคนต้องเดินขอเดินถนนข้าวสาร
ใช่ ต้องขอเดินผ่าน
ใช่ต้องเดินแล้วสักรอบนึงอะครับ
ต้องให้คนสาดอะ
อ่าใช
<laughs> สาดในทหาร
่ ฮะ
จริงๆสาดทุกที่อยู่แล้ว
แต่ว่าต้องโดนที่เขา
ต้องโดนที่ข้าวสาร
ข้าวสารถึงจะถึงสงกรานต์
ต้องมีรูปเซล
ใช
ไทย
ฟี่ว่าฉัน่โดนที่นี่
ใช่ครับใช่มันเป็นไฮไลท์เพราะทุกคนจะเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็แชร์รูปภาพออกไป
เออ ค่ะ
ฮะ
นะว่า
อืม
เรามาถึงถนนข้าวสารแล้ว
อ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องของความปลอดภัยจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
ืม
ฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือทางรัฐบาลก็เน้นมาแล้วล่ะแล้วก็ทางกทมก็เน้นมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีตั้งจุดคัดกรอง
อ่าค่ะ
นะครับ หลักๆจุดคัดกรองจะมีอยู่4จุด
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคอกวัวนะครับจักรพงศ์นะครับที่ตรงเขาเรียกว่าสี่แยกบางลำพู
อ๋อค่ะ
นะครับตรงวัดบวรหน้าวัดบวร ตรงวงเวียน13ห้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางออกที่เป็นสน.ชนะสงครามเก่าที่
ฮะ
จักรพงศ์ตรงไปออกถนนลาดดำเนิน
อืม
อืม
อันนั้นคือ 4จุดใหญ่ๆนะครับส่วนจุดเล็กย่อยๆก็คือหน้าทางออกเข้าทางเข้าทางออกถนนข้าวสาร
อืม
ฮะ
ค่ะ
นะครับตรงนั้นก็จะเป็นจุดคัดกรองที่จะดูเรื่องของอาวุธเรื่องของอะไรเป็นหลักด้วย นะครับแล้วก็จะดู
ฮะ
อืม
จำนวนคนที่จะเข้าในพื้นที่
ค่ะ
อย่างจำนวนคนเนี่ยนะครับเขานับยังไงอะครับเขามีตัวเลขนับให้ไหมมีดิจิทัลนับกันไหม
นะฮะไม่ ให้มันแออัดจนเกินไป จริงๆแล้วมันมีตัวเลขคร่าวๆว่าอยู่บนพื้นถนนเองเนี่ยไม่ควรเกิน
อ๋อ
12,000 8,000 ถึง 10,000 คนนะครับ
อ๋อ10,000คนนี้สูงสุด
แล้วก็
แน่น
จะมีหอที่เราให้ตำรวจขึ้นไปเจ้าหน้าที่ขึ้นไปยืนแล้วก็มองดูว่าสังเกตการว่าถ้ามันแน่นมากๆแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
เราจะไม่ให้เข้าละ
อื
อ่า
นะครับ
ม
ต้องรอไปออกไปสองคนถึงได้เข้าใหม่สองคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
การโฟลว์ ใช่ครับใช่ครับการโฟลว์ของ
อืม
traffic เนี่ย ถ้าเป็นมันจะถูกกำหนดให้เป็น one way
อืมฮึค่ะ
นะครับแล้วก็บางถนนเส้นทางจะทำเป็น
ฮะ
two way นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเห็นละว่าอันไหนเป็น
ค่ะ
one way อันไหนเป็น two way นะครับ
ฮะ
ตรงทางเข้าสี่หลักๆสี่ทางเข้าเนี่ย ผมเชื่อว่าทางorganize อาจจะมีเรื่องของ QR code ให้สแกน
อ๋อ
เพื่อจะได้รู้ว่า ตรงไหนมีงานกิจกรรมตรงไหนทางออกอยู่ตรง้ไหนรถพยาบาลอยู่ตรงไหน
โอ ฮะ
ตรงไหนเป็น จุดคัดกรองอะไรต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ได้เห็นภาพ map เป็น bird eye view ทั้งหมด
อ
อืมื
ม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ information กับนักท่องเที่ยวครับ
อ
โอื
ม้
ค่ะ
ท่านครับอยากจะรู้จังเลยว่าเวลาเขาเข้าในพื้นที่ปั๊บเนี่ยเวลาเขาเข้าไปเล่นสงกรานต์เขาจะต้องมีปืนฉีดน้ำใช่ไหม
อืมใช่
แต่ถ้าเกิดว่าน้ำไปหมดกลางทางแล้วทำไงอ่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรา ปีที่แล้วเนี่ยทุกคนก็พยายามขายน้ำกัน จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายเติมน้ำฮะก็เอาน้ำดื่มนี่แหละแช่เย็นๆก็มาขายกันขวดละ10
ฮะ ฮะ
บาทเติมน้ำกันนะครับส่วนผู้ประกอบการเองก็จะอำนวยความสะดวก
ฮะ
ให้กับเรื่องเติมน้ำด้วย
อืม
อ่
ค่ะอ
เพราะฉะ
า
ื
นั้นเรื่องขาดน้ำนี่ไม่ต้องกังวล
ม
ไม่ต้องกังวล
เลยผมเชื่อว่าสบายมาก
อืม
อืมแล้ว
อืมเติมไว้เต็มที่
เติมไม่เต็ม
ครับ
ค่ะ
ที่แล้วเขายัง
ผม
อ๋อ
มีแบบมีปะแป้งมีน้ำอบน้ำหอมอะไรกันอยู่ไหมครับคนท่องเที่ยว
อืมมีข้อห้ามไหมคะมีข้อห้ามอืม
หลักๆ ใช่ครับ
ค่ะ
หลักๆถ้าเป็นถนนข้าวสารเนี่ย5 ปอ
ห้าปอ
ที่จะถ้าจะมีทุกปีห้ามนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าโป๊เปลือยแป้งปืนดันน้ำสูง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ อีกอย่างนึงผมจำไม่ได้
โป๊เปลือย
ประมาณนี้ฮะ
โปเปย
5 ปอ
แป้ง
แป้งปืน
อืม ปืนดันน้ำสูงปืนแบบกระจิกกระจิกอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ที่มันแรงๆเพราะว่าเดี๋ยว
ปืน ค่ะ
อ๋อ
มันไปฉี่แล้วมันจะเจ็บ
ฮะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอ๋
อืม
ครับผม
อทีนี้ปีนี้จะมีไฮไลท์ประกวดนางสงกรานต์หรืออะไรไหมคะคุณ
เท่าที่ผมทราบมาคือจริงๆแล้วเนี่ยทางประกวดเขาเรียกว่านาง
เทพีวิสุอะไรนะน่าสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ใช่
ประกวดวิสุทธิกษัตริย์เทพีวิสุทธิกษัตริย์
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งโด่งดังมากสมัยก่อนนะครับจะกลับ มาประกวดใหม่
มีเนาะอืม
นะนางงามวิสุทธิกษัตริย์นี่หายไปนานมาก
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งผมก็ได้คุยกับทางประธานจัดงานเห็นว่าปีนี้น่าจะกลับมาจัดงานเทพีวิสุทธิกษัตริย์
อ
นะครับที่
ื ม
ถนนพระอาทิตย์ตรงสวนสาธารณะแถวนั้น
สวนสันติค่ะ
ฮะ
สวนสันติใช่
อ
โอ
ครับใช่ครับ
ืม
้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขามีใครทีเลียไหมครับว่าทำยังไงถึงจะส่งนางงามมาผู้ประกวดได้ <laughs> ผมเล็งพี่นงไว้แล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อนาง โอ้โหคงไมุ่ผ่าน
ค ณนงวดีสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ
ล่ะคะนงรับมงเลยได้ไหม
รับผม
เออ
ครับผมก็จะมีไฮไลท์ประมาณนี้ครับผม
ค่ะโอ้ค่ะก็จะมีงานประกวดนะเทพีวิสุทธิกษัตริย์หรือ
อ่า
ใช
ฟื้นกลับมา
รื้อฟื้นกลับ่มา
โอ
มีเขา
ใช่ครับ
้
มีรถแห่พาเหรด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยแล้วก็มีรถแห่รอบๆบนรถแห่รอบๆเนี่ยนะครับที่ท่านบอกว่าจะเหมือนคล้ายๆนำธีมของต่างจังหวัดมาเนี่ยบนรถแห่เนี่ยจะมีอะไรครับ
มีวงดนตรีนะครับแล้วก็มีนักร้องมีวงดนตรีมีดีเจแล้วก็สามารถเล่นน้ำได้
อ๋อ
อ่
ด้วย
อ๋อ
าดีเจไปก็จะฉีดน้ำ
ทุกคนก็จะเฮฮากันนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งแหละฮะแล้วจะมีรถแห่อยู่ประมาณสัก3
อืม ค่ะ
คันถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
อ๋อปะแบบกระจายไว้ตามจุดต
วนรอบ
ใช่
างๆอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพื่อดึงคนไปตามจุดต่างๆมันจะได้กระจายออก
ๆอืม
อืมค่ะทีนี้เราประเมินในแง่ของตัวเลขบ้างนะคะก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมาปีนี้ที่ข้าวสารนะคะ สักแค่ไหนแล้วก็เป็นต่างชาติสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เงินหมุนเวียนสะพัดกันคาดว่าจะเกิดขึ้นสักมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมเชื่อว่าไฮไลท์หลักคือปีนี้คนน่าจะมากเนื่องจากว่าทททมาจัดงานใกล้ๆเรา
เนอะอืม ค่ะค่ะอืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขผมปีที่แล้วเนี่ยเฉลี่ยประมาณเกือบแสนคนต่อวันหมุนเวียน
โอ
โอ้้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าแสนแน่นอน
สามารถ
ต่อ
อืม
โดย
วัน
ต่อวัน
ใช่โดยเฉพาะมันมีงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่สวนลุมดูโทษทีที่สนามหลวงด้วย
อืม สนามหลวงค่ะ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะคนก็จะมาเดินเล่นสงกรานต์เสร็จแล้วก็ไปสนามหลวงต่ออะไรอย่างนี้ผมเชื่อว่าคนไม่น่าจะต่ำกว่า100,000นะครับแล้ว
ค่ะ อ
อืม
ก็เม็ดเงินที่เราคาดการไว้ว่าเดิมทีวันธรรมดาปกติเนี่ยเรามี
ืม
รายได้อยู่ประมาณสัก15-20 ล้านต่อวัน
อืม
นะครับ
อืม
เอ๊ะถามว่า25มาเอาตัวเลขมาจากไหนมันตัวเลขมาจากนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะฮะประมาณวันหนึ่งประมาณสัก
ค่ะ
15,000 ถึง 20,000 คน
อืม
อันนี้คือช่วงปกตินะฮะ
ปกติ
ฮะ
และต่อคนเนี่ยใช้จ่าย
อืม
1,000 บาท
อ
อืม
ซึ่งจริงๆมันก็ใช้จ่ายมากกว่านั้นอยู่แล้ว
ืม ค่ะ
อืม
คราวนี้ช่วงสงกรานต์เราคาดว่า
อืม
เงินสะพัดน่าจะวิ่งไปถึง100 ล้านบาทต่อวัน
อ
100 ล้านต่
นะครับเพราะ
ืม
อวันอืม
ว่า นักท่องเที่ยวไม่ว่าคนต่างชาติเองคนไทยเองมากันเยอะมากในช่วงสงกรานต์
ค่ะ
อืม
วันนี้เนี่ยเราดูจากเราเรียกว่า forward booking ของโรงแรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับถ้าเราเปรียบเทียบสงกรานต์ ก่อนโควิดเนี่ยณวันนี้เนี่ยตัวเลขมันวิ่งไปที่ 90% ละ
อืม
โอ้โฮยอดจองห้อง
นะครับแต่
โอ้
พัก
อันนี้คือก่อนโควิดนะ
ฮะ
ก่อนโควิด
ณวันนี้วันเดียวกันเมื่อก่อนโควิดเนี่ยมันจะวิ่งไปที่90กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
อ๋อค่ะๆ
ฮะ
แต่วันนี้มันยังอยู่ประมาณสัก70กว่า80อยู่
อ๋อ 70
70-80อื
อืมก็
เพราะฉะนั้น
ม
ถือว่าเยอะ
เนี่ยเราเห็นว่านักท่องเที่ยวมันก็คงยังไม่ได้กลับมาเต็มที่แหละ
อ
ฮะ
นะแต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆ
ืม
pick up ในเรื่องของการจองเพราะเดี๋ยวนี้คนมันใช้เวลาจองสั้นลง
ค่ะอ๋อใช
ฮะ
ตัดสินใจ่สั้นลงนะครับ
อืม
อืม
คราวนี้ภาพโดยรวมเนี่ยแสนกว่าคนเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวประมาณสัก 30%
อ๋อเป็นชาวต่างชาติ 30%
ชาวต่างชาติ 30%
ใช่ เพราะว่าคนไทยมันเป็นหลักอยู่แล้ว
อื
ฮะ
สงกรานต์ นะครับ
อืม
ม
เพราะฉะนั้นคนไทยแล้วเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยคนไทยยังไงก็ออกมาเล่นน้ำกันวัยรุ่นอะไรพวกนี้กลุ่มนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ฮะ
กลุ่มคนไทยเนี่ยจะเยอะจะค่อนข้างเยอะ
อือฮ
น้องๆเด็ก
ก็จะประมาณสัก 30-70%
อ โอ
อันนี้
ๆครับ
้
คือคนที่จะมาเล่นสงกรานต์
ค่ะ
ฮะ
แต่ถ้าเป็นช่วงปกติเลยนะครับปกติเลยเนี่ยไม่ใช่ช่วงสงกรานต์เนี่ยนักท่องเที่ยวอยู่บนถนนข้าวสารเองประมาณ
ค่ะ
80% คนไทย 20%
อ๋อตอนนี้คนไทยจะมาเยอะท่านครับอยากจะให้ฉายภาพให้เห็นนิดนึงนะครับว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปเล่นสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารเนี่ยอยากจะให้
อ๋อค่ะ
น้ำจิ้มมาเลยว่าทำไมถึงต้องมาเออทำไมถึงต้องมาเธอจะเจออะไรที่นี่มันมีอะไรเด็ดเด็ด
เออ
คือผมเชื่อว่า ตัวเขตพระนครเองเนี่ยความมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็น บ้านเรือนนะครับตามตอกซอกซอย อันนี้มัน มีความเขาเรียกว่าชิคโอทาวอยู่
อ
อื
จะมีความ
่ามีความ
ม
ขลัง
สวยงาม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนก็จะมาไหว้พระมาขอพรในวันปีใหม่ไทยซึ่งก็จะมีวัดวาอารามที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นวัดชนะสงครามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดบวรนิเวศนะครับวัดอินนะครับโอ้วัดสามพระยา
ค่ะ อ
อืม
อันซึ่ง
ืม
เป็นวัดใหญ่ๆเป็นวัดหลวงหมดเลย
ฮะ
นะครับซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์
อืม
คนก็จะ แวะมานะครับมาไหว้พระแล้วก็มาเดินเล่นแล้วก็มาเที่ยว
อืม
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วไฮไลท์หลักๆคือแน่นอนการมาเล่นน้ำก็คือมาเจอคน
อ
อ
เพราะฉะนั้
ื
ื
น
ม
ม
คุณมาข้าวสารแน่นอนคุณจะเจอคนเยอะมาก
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะเปียกกลับไปบ้านแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นความสนุกสนานนะครับผมว่าไฮไลท์คือการเบียดเสียดด้วยส่วนหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
นะครับทุกคนมาเจอกันมาเล่นน้ำ มาดูว่าแต่ละร้านเนี่ยจัดอีเวนต์อะไรบ้าง
อ
อ๋อ
นะครั
ืม
อ๋อใช่เพราะผ่านโรงเรียนจะมีร้านต่างๆ
บมา
อ
ใช่ไหมฮะ
ใชื่ครับในช่วงที่เราเดินผ่านเนี่ยแต่ละร้านก็จะมีการจัดอีเวนต์
ม โอ้โฮ
นะครับจะมีดีเจที่เขาจ้างมาเปิดเพลงนะครับมาเป็นไฮไลท์ในเรื่องของความบันเทิง
ค่ะ โอ
นะครับเพราะฉะนั้
อืม
้
นมันก็จะมีความสนุกสนานของมันอยู่ ในเขตพระนครตรงนี้
อืม
อืมค่ะทีนี้เรียนถามอย่างเรื่องของโรงแรมบ้างนะคะมาจนถึงตอนเนี้ยจำนวนห้องพักที่ถนนในถนนข้าวสารเนี่ยกับช่วงก่อนโควิดอันนี้คือกลับขึ้นมาเท่าเดิมแล้วหรือยังคะหรือว่าแซงหน้าของเดิมไปแล้วหรือยังอะคะ
อืม
ในส่วนของห้องพักยัง
มันถึง
อืม
ไม่กลับมาเท่าเดิมนะ
แล้วเรามี
อ๋อ
ครับเพราะว่า
จำนวนห้องพักเพิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมครับในบริเวณนั้น
คือมันต้องบอกอย่างนี้ฮะมันมี player เก่าที่หายไป มี player ใหม่ที่เข้ามาเทคโอเวอร์
อืม ค่ะค่ะ
ฮะ
นะครับแต่จำนวนห้องพักช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่
อืม
ผ่อนจากโควิดจบจากโควิดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นห้องพักใหม่ๆดีกว่า
อ๋
อ๋
ยังไม่มีนะครับเพราะ
อ
อ
ว่าจริงๆที่มันค่อนข้างแน่นอยู่แล้วในเขตพระนคร
อ
ฮะ
นะครับแต่ว่าห้องพักเนี่ยถามว่ามันมี
ืม
player ใหม่เข้ามาก็คือมาซื้อมาเทคโอเวอร์มา
เปลี่ยนมือ
อืม
อะไรมาเปลี่ยนมือใช่
อืม อื
อืม
เพราะบางคนจากโควิดไปเขาปิดตัวลงไปพอโควิดเริ่มหายคนใหม่ก็มาละ
ม
อืม
ค่ะอ๋อ
แต่ว่าจำนวนห้องพักยังใกล้เคียงกับเดิมครับไม่
อืม
ค่ะ
ได้ต่างจำนวนห้องพัก
แล้วราคาล่ะครับเพิ่มขึ้นไหมครับเทียบกับ
อืม
ราคายังถือว่าอยู่ในเกณฑ์หลักเกณฑ์โอเค
ก่อน จับต้องได้
นะครับไม่ได้สูงกว่าเดิม
อ่า
ไม่ได้สูงกว่าเดิมแต่ว่าถือว่าทุกคนก็พยายามหาเราเรียกว่าดึง
อืม
occupancy ของตัวเองขึ้นมา
อืม อื
อืม
นะครับอัตราห้องจองอัตราจองของแต่ละห้องของแต่ละโรงแรมก็พยายามดึงขึ้นมาซึ่งผมเชื่อว่าสงกรานต์นี้มันน่าจะจบแหละที่
ม ค่ะ
100%
อ
นะครับ
อืมื
ม
แต่ก่อนถ้าเปรียบเทียบกับช่วงโควิดแล้วก็ยังถือว่ายัง behind อยู่ยังตามหลังอยู่
อ๋อค่ะทีนี้อย่างลักษณะของนักท่องเที่ยวที่พักที่ข้าวสารอย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วส่วนมากนี่คือเขามาอยู่กันยาวๆหรือว่าเขามาเพื่อแวะเพื่อที่จะไปต่อที่จังหวัดอื่นและลักษณะของพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่มาพักที่ถนนข้าวสารเนี่ย
อืม
โอเค
ส่วนเป็นแบบไหนล่ะคะ
อืม
หลักๆแล้ว80จริงๆก่อนหน้านี้นานๆประมาณสัก10ปีที่แล้วเนี่ย 90% เป็นยุโรป
ค่ะ
นะครับแล้วก็ 10% เป็นเอเชีย
อืม
ตอนนี้เนี่ยmarket
อืม
มันเปลี่ยนไปละเป็น 70% เป็นยุโรป
อืม
30% เป็นเอเชีย
อ๋อ
นะครับแต่ว่าตัวเลขโดยภาพรวมไม่ได้ลดลงนะฮะ
ค่ะค่ะ
คืออัตราแค่คนเอเชียมาพักมากขึ้นละ
อ
อืม
ืม
คราวนี้ ในส่วนของ รายได้ก็ประมาณเดียวกันเหมือนกันนะครับว่าอัตราจองห้องพักอัตรารายได้ก็จะเฉลี่ยประมาณ
อืม อ
70-30
อืมื
ในส่วนของนักท่องเที่ยวโดยภาพรวม
ม อืมค่ะเนาะก็เรียกได้ว่าคึกคักแน่นอนนะคะ
แน่นอน
สงกรานต์ปีนี้ถนนข้าวสารนะ
อืม
นี่ลอง search ข้อมูล5ป5ปนะคะคุณสง่าค่ะ
ฮะ
ครับ
น่าจะตรงกันกับคุณสง่านะคะก็คือปลอดปืนฉีดน้ำขนาดใหญ่ ปลอดแป้ง
ครับ
อ่า
ปลอดแอลกอฮอล์เหรอคะแล้วก็ปลอดโป๊แล้วก็ประหยัด
อ๋อ
โป๊เปลือย
น้ำ
อืม
ครับ
อ๋อไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
คืออย่างนี้ฮะแอลกอฮอล์หมายความว่า บนพื้นผิวจราจรเนี่ย
ฮะ
อ๋อค่ะ
เขาทางเจ้าหน้าที่พยายามไม่ให้มีการเร่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ่า คือจะเดินไปดื่มไปไม่ได้ต้องเข้าไปนั่งอยู่ในร้านเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ตามหลักการ
ตามหลัก
อ่าต้องไปตาม
ตามหลักการ
การตามหลักการ
หลักการต้องเป็นแบบนั้น
ตามหลักการ
แต่ตามไลฟ์สไตล์อันนี้อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่เรื่องเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งใช่
โอ
ท่านท่านค้รับผมทำ
เพราะ คนเยอะมาก
ผมมีคำถามสุดท้ายนะครับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่รัสเซียเนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันนะเรามีวิธีการป้องกันอะไรพวกนั้นยังไงอะครับ
ครับผม จริงๆเรามีเจ้าหน้าที่มากกว่า200นาย ตามที่ผมเรียนไปว่ามันจะมีจุดคัดกรองใหญ่ๆ4จุด
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ประมาณ200กว่านายโดยมีทั้งเทศกิจนะครับเจ้าหน้าที่ชนะสงครามเจ้าหน้าที่ชนะสงครามนี้ก็ขอกำลังเพิ่มจาก
ค่ะ
ส่วนกลาง
อืม
ค่ะอืม
นะครับเข้ามาเสริมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราค่อนข้างเข้มงวด
อ
มากๆอี
อืมเพราะฉะนั้น
ืม
กอย่างหนึ
ปลอดภัยแน่นอน
อื่ม
งคือ ข้าวสารเนี่ยเขตพระนครข้าวสารเนี่ยตลาดหลักๆเราคือยุโรป
ค่ะ
ไม่ใช่รัสเซีย
ฮะ
ถ้ารัสเซียเนี่ยจะไปเน้นที่พัทยากับภูเก็ต
อ๋อ ค่ะอ
อืม
เพราะฉะนั้นืเนี่ยมันก็จะ
ม
ถ้าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น target group มันไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ
ที่จะมาก่อเหตุ
อืม
อืม
เรื่องของความขัดแย้งเพราะฉะนั้นมันไม่มีกลุ่มรัสเซียอยู่แถวนี้เท่าไหร่
อ
อื
เพืราะฉะนั้น
ม
ม
มันก็หนึ่งระวังแน่นอนระวังมาตรการเรื่องความปลอดภัยสอง
เรามาตรการ
อืม
กลุ่มเป้าหมายมันถ้าจะเกิดเรื่องมันไม่ใช่
อื
ครับอ่า
ม
มัน
เพราะนั้น
ก็จะช่วยบรรเทาไปได้เยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่เองเข้มงวดมากเรื่องของความปลอดภัยครับ
ค่ะ อ
อื
ื
มก็เรียกว่าสนุกแน่นอน
มค่ะนี่ <laughs> นี่คุณผู้ฟังบอกว่า คุณผู้ฟังบอกว่าแค่นึกภาพตามสงกรานต์ปีนี้ก็ฟินแล้วนะครับนะคงน่าจะสนุกน่าดูนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่ง
อืม
ครับ
บอกว่ารถแห่ม่วนคัก
ม่วนคัก
<laughs>
<laughs> ครับผม
ค่ะ
กราบขอบพระคุณมากนะครับคุณสง่าครับวัน
อ่าค่ะ ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับเรียนเชิญคุณสุชาติคุณนงวดีด้วยนะครับมาเที่ยวสงกรานต์ที่ข้าวสาร
นี้
ได้เลย
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปพร้อมพี่ต้นนี่แหละขอบพระคุณค่ะ
ไว้พอพี่ต้นพาพี่นงไปรับมง
<laughs> สวัสดีค่ะ
ผมขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ